กราบสวัสดีชาว Fivem ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มา ทำ ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ ตอนมามาสอนมาทำ เข้า Fivem ได้สองเซิร์ฟนะครับ ก็คือที่เห็นเขาทำกันนะครับ ก็คือ เอาไว้ให้ผู้เล่นเข้าได้สองเซิร์ฟแบบ เราจะเล่นเซิร์ฟ เราเล่น เซิร์ฟสองเซิร์ฟอย่างเงี้ย เราจะเข้า Fivem สองเครื่องแบบคอมใครแรงๆก็จะเล่นสามเครื่องสี่จออย่างเงี้ย มันก็เปลืองใช่ไหมครับแล้วก็เล่นแบบ เครื่องเดียวเล่นได้หลายจอหลายๆเซิร์ฟอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ อ่า developer คนไหนที่ ไม่มีเพื่อนหรือทำ Script ด้วยตัวเอง แบบที่ว่าเราต้องใช้ผู้เล่นอีกคนหนึ่งอ่ะ ก็สามารถทำได้นะครับ สามารถเข้าไป เข้าเซิร์ฟเดียวกันสอง ไอ ดี ได้นะครับ วันนี้จะมาสอนทำนะครับ ก็อันดับแรกเลยเราเข้าไปที่ไฟล์ไฟล์ Fivem นะครับ เปิดไฟล์ Fivem ขึ้นมา เนี่ยครับ มันจะมีไฟล์ Fivem นะครับ มีอันเดียวนะครับ เห็นไหม ผมมีสองอันครับ ก็คือเราก็แค่ เอามันออกมาหน้าจอนะครับ หน้าเดสก์ท็อปทางลัดนะครับ อันหนึ่ง หรือจะเอามาออกสองอันก็ได้ครับ พอมันออก เอาออกมาสองอันอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งเปลี่ยนชื่อ อย่าให้ชื่อซ้ำกันนะครับ แล้วก็เราคลิกขวา แล้วก็ไปที่คุณสมบัติหรือ property ก็ได้นะครับ กดเข้ามาเนี่ยครับ อันแรกไม่ต้องใส่อะไรนะครับ อันแรกก็เป็นปกตินะครับ ก็คือเราตามไฟล์ที่เราเอาลง Fivem ไปเลยนะครับ อันที่สองเราเขียนอย่างนี้ไปนะครับ เราเขียนลบ C L สอง นะครับ ถ้าเปิดจอที่สามก็เพิ่ม C L สาม ไปนะครับ C L สาม อย่างเงี้ย ถ้าเปิดสามจอนะครับ โอเค พอเราทำเสร็จแล้ว เราก็ลองเข้าเกมดู แล้วมันก็จะ ให้เรา save cast ใหม่นะครับ อันนี้จอที่หนึ่ง อันนี้จอที่สอง อันนี้จอที่สองนะครับ ผมจะเอาจอที่หนึ่งเข้าไปในเซิร์ฟที่ผม run Script ไว้นะครับ ในเครื่องตัวเองนะครับผม เข้าไปก่อน มาแล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอรอให้มันเข้าไปก่อนก็ได้
Yo, I be on the track.
มันมีแต่คนสอนวิธีทำสองจอนะครับ มันจะมีสอนอยู่ใน YouTube อยู่ บางทีคนอื่นสอนเข้าใจง่ายกว่าก็ลองไปดูคลิปเขาได้นะครับ บางทีผมพูดไม่รู้เรื่องเงี้ย แต่นี่ก็คือก็สอนให้แบบให้เข้าได้แบบเซิร์ฟเดียวเข้าได้สอง ไอดี
Sat in a bando watching Snap weren't good for my
แล้วก็ เข้าได้หลายๆเซิร์ฟ หลายๆจออย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องไปซื้อคอมเครื่องใหม่ อันนี้เพิ่งนั่งทำเองสดๆเลย อ่า ผมเข้ามาแล้ว อ่ะ ผมจะเอาอีกจอหนึ่งเข้านะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นปกติมันจะเข้าไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไปแล้วมันจะขึ้นว่า อ่า เกี่ยวกับล็อก ไอ ดี ล็อกสตาร์ ซ้อนกันอยู่อะไรสักอย่างนะครับ
Made this.
เห็นไหมเข้าได้ตามปกติครับ ไม่ต้องซื้ออันนี้เพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้อสตรง Steam เพิ่มนะครับ ใช้ Steam เดียวกันได้เลยครับ รายชื่อผู้เล่น เดี๋ยวรอก่อนเนี่ยครับ เห็นไหม มาแล้วครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย เปิดซ้อนกันนะครับผม เข้าได้ แล้วก็สามารถทำ Script ได้ตามปกติเนี่ยครับ ชื่อ มีสองชื่อนะ กิฟของอะไรได้หมดนะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ เหมือนกับผู้เล่นทั่วไปที่เขาเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ย อ่ะ ผมจะลองกิฟของ จะลองกิฟ เซฟก่อน โอ้ค้างอะไรเนี่ย เอาจอนี้ไปนี่ จะได้เห็นของเข้าของออก ไอ ดี สอง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีเงินเข้านะครับ นะ เงินเขียวเข้า เงินเข้าตามปกติเลยนะครับ นะครับ ตัวของมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้ผมจะกิฟไอเทมนี้ครับ ไอ ดี สอง นะครับ ลบแล้วก็เข้า เห็นไหมครับ ก็ใช้ได้นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับที่เราให้ผู้ผู้เล่นอื่นเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ แต่เราก็สำหรับ Develop เราก็นั่งทำ Script คนเดียวแบบชิวๆไปเลยเนี่ยครับ ชื่อเดียวกันครับ เห็นไหม ถ้าใครอยากรู้วิธีทำ Script แต่พวกนี้มันต้องทำต้องเขียน Script เพิ่มใน อี เอ็กซ์ Battle dot net นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าลิงก์ Discord มา ผมจะทำลิงก์สอนไว้ใน Discord นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้ คลิปนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ